ละครสั้นเรื่องกฎในการตั้งเต็นท์คนเดียว ใครที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามาเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะ รอคิวหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้วเราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เจ๊จิ้งเหลนครับเจ๊วันนี้ผมลางานนะครับเจ๊โอเคโอเค ให้ลาหนึ่งวันก็แล้วกัน โอเคครับเจ๊ขอบคุณครับ เนี่ยวันนี้อุตส่าห์ลางานเพื่อจะไปตั้งเต็นท์กับคุณแฟนเลยนะเนี่ย ถ้าไม่ลาเดี๋ยวก็โดนจิกหัวพอดี เดี๋ยวรีบไปก่อนดีกว่าน่าเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย มาคุณมาเดี๋ยวเราไปตั้งแคมป์กันเถอะคุณมามารีบขึ้นมาคุณ นี่ นี่คุณเอามอเตอร์ไซค์ไปเหรอเนี่ย ฉันก็ละนึกว่าเอารถใหญ่ไป ก็ดูคุณพาผมขี่สิ โอ้โหรถเบี้ยวกันพอดี นี่ โอเค ผมก็อุตส่าห์ลางานมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยคุณ คุณไม่เห็นใจผมเหรอเนี่ย คุณจองเต็นท์ให้พวกเราแล้วเหรอ เอิมฮะ พูดมาคุณ เอิมผมยังไม่ได้จองนะคุณ ฮะ นี่คุณยังไม่ได้จองเต็นท์เหรอเนี่ย ตอนเราไปเราจะมีเต็นท์นอนหรือเปล่าเนี่ย มันน่ากลัวจะตุย อากาศก็หนาวด้วย เอิมผมขอโทษนะคุณ เรามาถูกทางแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ เราไม่ได้มาทางนี้คุณ ทำไมคุณไม่บอกผมน่ะ อ้าว ทำไมคุณไม่ถามฉันน่ะ คุณอย่าซิ่งเยอะสิ ไว้ตายแล้วคุณ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าซิ่ง แล้วผมจะรู้เหรอว่ามันมีอุโมงค์อยู่น่ะ นี่ คุณ โอเค โอเค ผมขอโทษคุณ เออ แบบนี้ค่อยดีหน่อยสิ โอเค โอเค ผมยอมแล้วคุณ เออ เนี่ย เลี้ยว เอ๊ะ แต่ว่าไปทางนั้นนะคุณ ไม่ใช่ ทางนี้ ไม่ใช่ ไปทางนั้น คุณจะเถียงผมเหรอเนี่ย เออเออทางนี้นี่หว่า แล้วไปตรงนี้หรือตรงไป ตรงไปคุณตรงไป โอเค แล้วไปทางนี้เหรอคุณ ใช่ปะล่ะ ผมจะไปรู้เหรอ เนี่ย ทางนี้คุณ ฉันว่าหน้าทางนี้นะ ผมก็ว่างั้นแหละคุณ แต่เรายังไม่เห็นวี่แววเลยนะคุณ ฉันก็ว่างั้นแหละ หรือว่าเราหลงทาง คุณน้ำมันเราหมดหรือเปล่าเนี่ยทำไมรถมันติดติดดับดับแบบนี้นะคุณ เอิมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่คุณ อะไรอะไรก็มีแต่ไม่รู้ ก็ผมไม่รู้นะ น้ำมันมันก็ไม่ได้หมดนี่ แล้วนี่คุณมาขับแทนผมไหมล่ะเนี่ย ทำไมคุณไม่ให้ฉันขับ เอแต่ว่าฉันก็ขับรถไม่เป็นนี่ งั้นคุณก็ขับไปเลย ฉันว่าคุณมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผิดแน่นอนเลย นี่ไง ผิดตรงไหนคุณ เออว่ะ โอ้โห เราน่าได้เต็นท์แน่นอนเลยคุณ ไม่มีใครมากางเต็นท์เลย ว้าว หรือว่าเรามาคนแรกหรือเปล่านะคุณ คุณจอดจอดจอด เราเอาเต็นท์อันนี้ โอเค โอเคคุณ ทำไมไม่เอาเต็นท์ด้านหน้านะ ไม่เอามันวาวุ่นวุ่นวาย คุณ อะไรอะไร ปิ้งบาร์บีคิวให้ฉันหน่อยสิ โอเค โอเค ผมปิ้งให้แล้ว ไปอยู่ในเต็นท์โน่นไป ไม่เอา ฉันไม่ได้อยากอยู่ในเต็นท์ มันร้อน คุณ บลาบลาบลาไม่ได้เย็นเว้ย คุณอยู่ไปรอด มันไม่มีผีหน้าไหนมาหลอกคุณ เฮ้ย อะไรกันแน่ คุณ อะไร เดี๋ยวเราไปนั่งชิงช้าตรงต้นไม้ตรงนั้นดีกว่าไหมคุณ ฮะ นั่งเสร็จแล้วให้ฉันไปนั่งทำไม นี่คุณลืมไปแล้วเหรอเนี่ย ว่าคุณชอบถ่ายรูปนี่นา เสร็จแล้วคุณก็ใช้ผม หรือใช้ผมนั่นแหละ ให้ถ่ายรูปเป็นร้อยๆรูปเนี่ย เออว่ะ ลืมไปพอดีเลย มัวแต่เถียงกัน โอเคไหมคุณ คุณได้เอามือถือมาไหมล่ะเนี่ย เอิมผมไม่ได้เอามาน่ะ ฮะ นี่ นี่คุณใช้ iPhone สิบสี่ Pro Max เลยนะ ไม่ใช่สิ สิบหก Pro Max เลย อีกอย่างหนึ่ง iPhone รุ่นนั้นมันถ่ายรูปสวยนี่ นี่ คุณก็มีอยู่นี่ไง Samsung S เฮ้ย Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra น่ะ คุณก็มีอยู่แล้วไง ไม่ ฉันอยากถ่าย iPhone เน่ ถ่ายตัวไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละ จ้า ฉันไม่ถ่ายแล้วก็ได้ จ้า เดี๋ยวนี้อย่ามาเชิญโอ๊ยอะไรเนี่ย ลงชิงช้าทีไร ฟาดหัวฉันทุกที งั้นคุณก็เล่นอยู่คนนี้เฮ้ยอยู่ตรงนี้คนเดียวก็แล้วกันโอเคไหม ผมจะไปกินข้าวแกงกะหรี่ก็แล้วกันไม่ใช่สิ ข้าวแกงกะหรี่เออ เล่นอยู่ตรงนี้แหละ เออ ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวก็มาหาเราเองแหละเพราะว่านั่งอยู่ตรงนั้นไม่ได้นานหรอกกลัวผีจะตุ้ยอืมข้าวแกงกะหรี่ไม่ใช่สิ เออใช่ใช่ใช่ฉันจะเรียกว่าข้าวแกงกะหรี่ ยังนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่เลย เฮ้ยเพื่อนโอเคเฮ้ยสนุกเหมือนกันบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย อ้าวคุณคุณไม่ชวนฉันไปกินข้าวแกงกะหรี่เลยเหรอเนี่ยคุณไม่ใช่สิ ใช่แกงกะหรี่เออคุณไม่ชวนฉันไปกินเลยเหรอ ดีนะที่ฉันยังมีเพื่อนคุยอยู่นะ ฮะ เพื่อนคุยนี่คุณ คุณมีมือถือใช้สัญญาณได้เหรอเนี่ย เอ๊ะ คุณเนี่ยก็พูดบ้าบอคอแตกไป ฉันมีมือถือแต่มันไม่มีสัญญาณ อ้าว ใน ทั่วในบริเวณนี้มันไม่มีใครอื่นเลยนะคุณ มีแค่พวกเราเลยนะ ฮะ คุณมองไม่เห็นจริงดิ ฉันคุยกับเพื่อนอยู่เลย นี่คุณอย่ามาล้อผมเล่นนะ อันนี้มันก็ค่ำมากและเดี๋ยวเราเข้าไปนอนกันเถอะคุณโอเคปะ โอเคโอเค คุณคุณโอ๊ยอย่ามาปิดสิ โอ๊ยไร มีไรคุณ แต่คุณได้เอาหมอนมาไหมล่ะเนี่ยเอิมผมไม่ได้เอามานะ อ้าวแล้วเราจะนอนยังไงล่ะเนี่ย โอ๊ยที่ไหนก็นอนได้ แค่ขอให้มันมีที่นอนเอ๊ะคุณ ข้อความอะไรเด้งขึ้นมาน่ะ กฎในการตั้งเต็นท์อย่างนั้นเหรอ คุณลองอ่านดู คุณไม่มีสัญญาณนี่เสร็จแล้วมันเด้งเข้ามาได้ไงมันต้องมีอะไร ผิดแปลกแน่นอนเลยคุณคุณเวลาจะเข้าเครื่องฉันหรือเปล่าเนี่ย ไม่หรอกคุณไม่ไม่ไม่อ่านดูโอเคโอเค กฎในการตั้งเต็นท์คนเดียว เอ็นนี่คุณใครใส่เสียงเอฟเฟกต์แปลกประหลาดแบบนี้มาแล้วเนี่ยโอ้น่ากลัวชะมัดเลย กฎข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณหลงตัวเข้ามาในบริเวณนี้แล้ว แล้วไม่มีใครนอกเหนือจากคุณ หรือยกเว้นเพื่อนร่วมทางของคุณ ให้คุณเตรียมใจไว้ให้ดีว่าคุณหลงมาในมิติที่สองแล้ว กฎข้อที่สองคุณควรเลือกเต็นท์ที่ไม่ใช่อันที่หนึ่ง ยิ่งเป็นอันสุดท้ายก็ยิ่งดี เพราะว่ามันจะทำให้คุณหลีกเลี่ยงจากพวกผี กฎข้อที่สามถ้าคุณเห็นคนอื่นนอกจากเพื่อนร่วมทางของคุณ คุณอย่าเข้าไปคุยเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นตอนที่คุณหลับ หรือตอนที่คุณอยู่ในเต็นท์เขาจะมารังควานคุณแน่นอน กฎข้อที่สี่หลังจากหนึ่งทุ่มคุณห้ามออกจากเต็นท์หรือที่พักอาศัยของคุณเด็ดขาด เพราะว่าพื้นที่นั้นจะเป็นทางผ่านของผี กฎข้อที่ห้าคุณต้องกดติดตามช่องเจ้กิ่ง Channel เอาไว้ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบด้วยกดไลค์ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนกดติดตามด้วยนะคะ กฎข้อที่หก ถ้ามีเสียงรบกวนตอนคุณกำลังจะนอน หรือมีเสียงเชิญชวนให้คุณออกจากเต็นท์ คุณห้ามออกไปเด็ดขาด ถ้าไม่ใช่เวลาหกโมงเช้า ไม่อย่างนั้นคุณก็จะเจอพวกผีวิญญาณ โอ้คุณกฎพวกนี้ใช้หลอกเด็กแน่นอนเลย เอ๊แต่ว่าฉันทำกฎข้อที่ห้าดีกว่า นี่คุณก็อย่าไปลบหลู่สิ มันจะส่งมาได้ไงคุณก็ไม่มีสัญญาณไม่มีเน็ต ส่งมาทางอีเมลได้ไงเนี่ยคุณ อีกอย่างหนึ่งนะ น่าเชื่อถือจะตุย เราพบเจอเหตุนั้นมาโดยตลอดเอ๊แต่ว่า ตอนนั้นที่คุณบอกว่าคุณได้ทักทายเพื่อนร่วมคนหนึ่งนั่นแหละ หรือว่าเขาจะเป็น นี่คุณ มันไม่น่าใช่ละมั้ง นี่คุณ ก็อย่าลบหลู่สิโอ้ย นี่มันตอนเวลาไหนเนี่ยคุณผมเผลอหลับไปตอนไหนเหรอเนี่ย นี่ คุณคุณตื่นตื่นเอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ มานั่งชิงช้ากับเราไหม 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 มานั่งชิงช้ากับเราไหม
มานั่งชิงช้ากับเราไหม
นั่นมันเสียงอะไรกันล่ะเนี่ยแล้วนี่ฉันจะออกไปไหมล่ะเนี่ย คุณ คุณตื่นดิ คุณ โอ้ยมีอะไรอีก คุณเสียงอะไรอะเสียงอะไรไม่เห็นมีเลย คุณ คุณอย่ามาแกล้งฉันนะ นี่คุณแอบเอามือถือมาเหรอเนี่ย แล้วนี่คุณมีสัญญาณได้ไง ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้เอามา คุณเนี่ย ผมบอกกี่ทีแล้ว นี่คุณอย่ามาแกล้งฉันสิ ช่วยด้วย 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 นี่คุณออกไปช่วยเขาดีไหมเนี่ย คุณเสียงร้องไห้เขาหมดลงแล้วว่าจบลงแล้วคุณ หยุดหยุดหยุดคุณอยา มีอะไรอีกแล้วคุณ คุณจำกฎไม่ได้เหรอ กฎห้ามออกไปจากเต็นท์ไง แล้วนี่ตอนที่เราอยู่ตอน บ่ายๆจนถึงตอนเนี้ยเรายังไม่เห็นใครเลย เออว่าคุณ นอนไปเถอะคุณ นอนนอนหรือคุยเล่นกับผมก็ได้ คุณตื่นคุณ คุณตื่นตื่น คุณ คุณตื่น นี่มันหกโมงเช้าแล้ว ฉันดูเวลาเรียบร้อยแล้วคุณ เร็วๆรีบออกจากสถานที่นี้กันเถอะคุณ ใช่ เอ๊ะ ผมดูแล้วไม่มีใครเลย ว่างเปล่า เหมือนสถานที่นี้ เป็นสถานที่ตั้งแคมป์ร้างเลยเนี่ยคุณ คุณอย่าพูดสิรีบไป เร็วๆหน่อยคุณ โอ้พระเจ้าจอร์จอย่าเพิ่งน้ำมันหมดนะ สนุกกันไหมเอ่ยทุกคนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วย ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย